สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิว Minecraft pe เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบจุดสี่ นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดโลกใหม่เลยนะกันนะครับ เล่นแบบมีชีวิตนะครับ เอ่อ ตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ ชื่อว่า S P I แล้วกันนะครับ ในของ Minecraft อันเนี้ยผมจะเอาแบบครีเอทีฟด้วยนะครับ แต่ว่าเอา Survival ก่อนนะครับ ผมไม่ได้เอา skin นะครับ อุ้ยกระตุก เนี่ยแหละครับ มันก็ไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ มันมีแค่รั้วนะครับ รั้วหลากสีสันนะครับ งั้นเข้าไปเล่นครีเอทีฟ เอ้ย ครีเอทีฟก่อนนะครับ พบอีกครั้งนะครับ นี่ map creative นะครับ ผมก็สร้างไว้แล้วนะครับ ของใหม่มันก็มีแค่รั้วกับ อ่า เนี่ยครับ เพิ่มเป็นหลากสีสันนะครับ อันนี้ก็เป็นสีของโอ๊กนะครับ อันนี้ก็เป็น เออ นี่ก็เป็นไม้ค่อนข้างดำนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างขาว อันนี้ก็ปานกลางนะครับ ผสมส้มไปด้วย อันนี้ก็ส้มส้มเลยนะครับ อันนี้ก็ เออ อะไรนี่ น่าจะดำนะครับ แต่ละคนผมผิวไม่เหมือนกันนะครับ ผิวดำผิวขาวครับ <laughs> งั้นไม่มีอะไรมากนะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ งั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ